นี่เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ ถ้าพื้นที่วิ่งมันน้อยอ่ะมันจะเป็นแบบนี้นะครับ จุดที่เราเล่นกันอ่ะ มันจะมี ระยะในการดึงอยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึง ห้าสิบ เมตรประมาณนี้นะครับ เห็นไหมนู่นคนดึงอยู่ตรงนู้นนะครับ อยู่ใต้ต้นไม้อ่ะ คือมันมันสุดแล้วอ่ะนะครับนะ อันเนี้ยก็ต้องรอนะครับว่ามันจะมีลมล่างมาช่วยไหมนะครับ ถ้าลมล่างไม่มาช่วยก็ไม่ขึ้นนะครับนะ อันนี้บอกเลยนะครับว่าน้องๆหนูๆคนไหนนะที่จะหาว่าวเล่นนะครับ ดูด้วยนะครับว่าไอ้พื้นที่ที่เราจะเอาว่าวไปเล่นน่ะมันมีมากน้อยขนาดไหนนะครับ อย่าไปมองแค่ว่าว่าวคนนั้นสวยว่าวคนนี้สวยนะครับ ต้องดูองค์ประกอบในการเล่นนะครับ เพื่อที่จะได้เล่นว่าวอย่างจุใจนะครับ ผมเชื่อแหละว่าหน้าหนาวนี้เนี่ยสนุกแน่นอนนะครับสำหรับถ้ามีพื้นที่ที่มันโล่งกว่านี้ หรือว่ามีพื้นที่ในการวิ่งที่มันยาวกว่านี้ ผมว่ามันก็ขึ้นแหละนะครับ แต่ว่าจุดคนวิ่งกับจุดคนปล่อยอ่ะมันมันอยู่แค่ประมาณ สี่สิบห้าสิบ เมตรเองอะครับ แล้วก็ตรงนี้เห็นไหม มันเป็นทิวต้นไม้แบบมันเป็นทิวต้นไม้ล้อมรอบไปหมดเลยนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ คือเดี๋ยวรอก่อนนะครับ กลางคืนมันอาจจะมีลมล่าง กระโชกเข้ามานะครับ ก็ค่อยมาปล่อยกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ถ้าฝนไม่ตกนะ